บ่าวไก่ เฮ็ดหยัง
เบิ่งเฟซ
โอ้ยอย่าคาแต่เล่นหลาย
ไปหยังอะ
เฮ็ดอันนี้ให้แหน่
เฮ็ดอิหยังอีก
ร่างอันโครงการให้แหน่เพื่อไปเสนออั่น ปลาร้าบองแม่สมนึกแหม ร่างหนังสือให้แหน่
ล้างหนังสือซื่อๆนี่นะ
แม่น
เอาเจ้าคือบ่ล้างเอา
ปวดตา
เอาล้างซื่อคือสิใช้ฮอดตาฮอดเตอ
เอาเฮ็ดให้แหน่ ร่างหนังสือสิได้ไปเสนอเพิ่นโครงการปลาร้าบองแม่สมนึกน่ะ
โอ้ย แนว แนวง่ายๆก็เฮ็ดมันยากเนาะ
เออเฮ็ดให้แหน่บัดห่าเพิ่นมีเงินอุดหนุนให้เดะทางอำเภอ
เอาเจ้าคือบ่ล้างเอา
ฉันเมื่อยฉันปวดตาเฮ็ดให้แหน่
ล้างซื่อๆนี่คือสิปวดตรงปวดตา
มันบ่หลายดอกมันสองแผ่นหนึ่งเนี่ย สองแผ่นหนึ่งดอก ร่างให้แหน่ ฟ้าวเฮ็ดเด้อ สิได้ไปเสนอเพิ่นได้เอาไปยื่นเพิ่น
เออสิล้างให้ดอกจั่งซั้นประสาล้างซื่อ
ฟ้าวเฮ็ดนั่นล่ะค้าเล่นแต่เฟซอยู่นั่น
ประสาล้างซื่อคราวเดียวหั้นล่ะ
ไปจม ปวดตาเด้
โอ้ย จับใส่แล้ว ซันไลต์ใส่แล้ว แต่ยังบ่ออกอยู่เดะตัวหนังสือนี่ อืม เอ้า สิล้างออกเบิดบ่น้อคือบ่ได้บอกน้อว่าเอาตัวหนังสือออกนำให้หมด บ่ต้องเอาออกหมดดอกเนาะ อ้าวสิตากตัวเราบัดนี้ ฮ่า ภาษาล้างซื่อ ยากอิหยัง มันยากซื่อๆนี่ล่ะ ขี้คร้านซื่อๆใช้เรา ตากซะก่อน แล้วล่ะเดะล้าง ง่ายง่ายบ่น้อ คิดจั่งใดประสาล้าง กระดาษซื่อๆ ล้างส่ำนี้ก็ล้างบ่เป็นล้างบ่ได้ บ่แห้งดอก ประสาล้างซื่อๆยากอิหยัง จุ่มน้ำล้างแล้วก็แล้ว
บ่าวไก่ แล้วติร่างหนังสือให้ฉันนะ
ล้างแล้วแล้ว
เจ้ามายืนเฮ็ดหยังอยู่นี่บัดเนี่ยใส่ละหนังสือออกมา
สิมายืนหยังก็เอามาตากนี่เดะนี่
ตากหยัง
ก็ตากหนังสือเจ้านี่เด้บ่ตากมันสิได้ติปีหน้ามันใช้ได้ติ
ตากหนังสือ
เออ
หนังสือที่ฉันให้เจ้าร่างให้นะเตี่ย
เอ้าเจ้าบอกอิหยังซั้น
ร่างหนังสือร่างข้อความมันแหม
ข้อยก็ล้างให้แล้วเดะแต่ว่าตัวหนังสือมันยังบ่ออกปานใดเดะมันออกเป็นบางส่วน ล้างให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
เจ้าร่างแล้วก็เจ้าก็มาตากให้พร้อมเรียบร้อย
แม่นที่แรกก็ว่าสิเอาแปรงขัดน่ะย้านมันขาดนั่นนั่นเห็นบ่นั่นซ้ำโอ๊ย
โอ้
จั่งใดล่ะบัดนี้
เจ้าใส่แฟบนำบ่
แฟบก็ใส่ซันไลต์ก็ใส่ ตัวหนังสือยังบ่ออกเลยนะ
เฮ็ดดีอย่างคักเลยแม่นบ่เรียบร้อยเลยแม่นบ่
ก็แม่นหั้นแหล้วก็ล้างเนาะ
โอ้โห บักปึก
เอ้า หรือว่าจั่งซั้น
จบข่าวเลย
ให้ไปล้างแหม
หนังสือ หนังสือเสนอโครงการเลยจบข่าวเลย คำว่าร่างนี่คือเขียนร่างตัวหนังสือร่างอักษรขึ้นมา
เขียนเจ้าก็คือบ่ว่าเขียนเจ้าสิบอกมาล้างเฮ็ดหยังมันก็สิบ่คือล้างถ้วยล้างชามนี่ติ
ฉันให้เจ้าร่างขึ้นมามันมีหัวข้อหนึ่งสองสามอยู่
ให้ก็อีกเบิดเฮ็ดให้น่ะบอกเราไปล้างก็ไปล้างแล้ว
โอ้
มาอีกอยู่
ลงแฟบพร้อมเรียบร้อย
อื้อ
หวาดไงเอ้ยจบเลยโครงการกู ห่านี่